เกือบแล้วบอกด้วยตรงนี้นะ แม่งอันนี้เต็มเลยวะ
แมงอะไร
แม่งไอ้ที่มันเหี่ยวใส่ตาเนี่ย
ระวังเด้อ
ฟูงเลย โอ้ย เหี้ย
ตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีกองไม้นี่มันเอาได้เยอะเลย
แม่งอันเนี้ยเต็มเลยนะ
อย่าไปโดนมัน
ผมเหี่ยวใส่
เดี๋ยวมันร่วงลงมาใส่ พอแล้วมั้ง นี่มะยม มะยมเก็บมา เมื่อกี้ แล้วมันทำน้ำปลาหวานกินมะยม <laughs> ตอนแรกว่าจะตำ ขี้เกียจ กินอย่างนี้แหละอร่อยดี นี่ แซ่บ หอมหอมพริก ชำเม็ดชำเม็ด
หัวเราะ หัวเราะใครวะ
ไก่มันจะจิกตามไงมาแมวแมวแมว แมว
จบแล้วบอกด้วยกูมีอะไรคุยด้วย คุยด้วย
แมวมันจะกินมะยม
ไม่เชื่อเขาเหนียวไก่ เดี๋ยวเช็ค ไม่พอ
ครับ นั่นน่ะมันอยู่ที่ตีนนั่นน่ะ เม็ดหนึ่งนั่นน่ะ
เห็นงานกูเห็นงาน
จะกินมะยมเหรอ ฮะหมา
มันก็จะแม่นกว่ามาเกิน
พอแล้วเดี๋ยวขี้เกียจ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ
ว่าพี่ว่ามี
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป สำหรับวันนี้วิถีเด็กบ้านสวนขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ